ครับวันนี้ผมก็จะมา
รีวิว
รีวิวเครื่องใหม่
นี่ เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง
อิตาลี
อิตาลี
อิตาลี ครับผม
ก๊อฟ
ควายเหล็ก
ไปนู่นเลย ใส่บิ้งนู้นเติมนู้น
โอ้
ก๊อปเกรดเอครับ
เครื่องใหม่ครับมีในตัด
มีในตัด
เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าประสิทธิภาพการพ่นจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ครับทีมงานเทพก้องลั้นลาครับผม ตั้งชื่อแล้วครับตอนนี้ ได้ชื่อเป็นทางการแล้วครับ ตัวผสมยา ที่ดีที่สุดของตำบลเขตนี้ครับ ไม่มีใครเกินนะครับ
ไป เข้าไปไหน ใหญ่ใหญ่ ไม่ได้ จะถ่ายไว้ โอเค
ไหนดูดิหนักไหม
นี่ครับโหหัวหน้าทีมงานเทศเองครับวันนี้ ดูครับ นี่
มันก็ไม่หนักอะ
สบายครับ
สบายครับ
โอ้โห
โอ้สุดยอด
แต่หัวหน้าเขาจะมีหน้าที่ผสมยาอย่างเดียว ลูกน้องคอยฉีด
เป็นลูกน้องเขา
รู้มั่งว่าใครมือผสมครับ
จะดีบ้านดังทั้งหมู่บ้าน
เล้งซิ่งวิ่งสุดซอยอะ
เหนื่อยไอ้กู เดี๋ยวเดินฉีดข้าวก่อนเดียวอ่ะ เดินนี่แหละ ไปผ่าช้าง
แค่นี้ก็จะนั่นละ
ถังละ5 ลิตรอะ ให้ปิดวาล์วน้ำ
ยังไม่มีคราบเขม่าน้ำมันเลยครับ ใหม่สด
ป้ายแดงครับ
งานนี้งานแรกเลยครับ
รับงานนะครับรับงานไหม
รับงานครับ ผมมากับบัวขาวบัญชาเมฆครับ
ติดต่อ ครับผมติดต่อได้ครับทีมงานเทพก้องลั้นลาครับผม
หัวหน้ายูทูบเบอร์
หาช่องทางติดต่อกันเอาเองแล้วกันนะครับ เราจะไม่บอกนะครับว่าติดต่อได้ทางไหน
เครื่องเก่าพังมาโหซื้อเครื่องใหม่แม่งเลย
แล้วหาที่ตั้งสมบูรณ์สมบูรณ์
เดี๋ยวเครื่องใหม่กูโดนพังอีก
ฉีดแรงครับฉีดเร็ว
ยาเราไม่ธรรมดา เราไม่บอกหรอกว่าในกระป๋องแล้วคือยาอะไร
องุ่นองุ่น
เป็นน้ำองุ่นจากอเมซอน
โอ้เราต้องปิดชื่อนะครับ ยาบัวขาวเนี่ย
เฮ้ยต้องปิดดิไม่ได้
ไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายครับ นี่ รับสปอนเซอร์นะครับใครติดต่อมาได้ครับ
ยานี่เหลือบานเลยวะ เดี๋ยวเพิ่ง
เหลืออะไรเหลือก็ใส่ไป <laughs> สุดยอดนะครับสุดยอดนะ
แน่นอน
ขวดเท่าไหร่300
หายแล้วครับดึง
อยาก น้ำนี่ไม่ขึ้น
อ้าว อาจจะฝากอะไรไหมครับ ว่าติดต่อรับงานฉีดยาหว่านปุ๋ยหว่านข้าวนะครับ
ติดต่อได้ที่ Facebook ครับก้องลั้นลาครับ
ครับผม
ครับ
ติดต่อ เกี่ยวกับการทำนาครับทุกประเภทครับรับหมดครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่ารับฉีดยาหว่านปุ๋ยครับ
ครับผม ไถไหมไถได้ไหม
ฮะ
ทำไถนาได้ไหม
แล้วยัง
ยังใช่ไหมแค่นี้
ครับ
โอเคโอเค
รอ มาส่องมาสั่งก่อนครับ
ครับ
เราจะมีโครงนกมาให้ชมแน่นอน
ก็คลิปนี้ครับก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มืดแล้วนะครับ ครับ
โอเคครับ